สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลงเที่ยวจะพาเพื่อนๆมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยย่านอนุสาวรีย์ชัยกันเราจะไปกิน3ร้านนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปกินราเมงร้านมารับราคา25 บาท ไปดูว่าจะมีร้านไหนกันบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ
กะว่าจะเริ่มต้นความอร่อยที่บ้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองเป็นร้านแรก แต่ดูจากแถวยาวมากค่ะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ก็หิวแล้วด้วย เราเลยมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์กันก่อน ซึ่งก็อยู่ใน 3 ร้านเด็ดที่ตั้งใจจะมาชิมกันอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์มีที่นั่งแบบห้องแอร์หรือจะเลือกนั่งแบบพัดลมก็ได้ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลย ทางร้านยังลดราคาพิเศษให้นักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆกินครบ 20 ชาม ฟรีน้ำอัดลมให้ 1 ลิตรด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป๋ายักษ์นะครับเราสั่งมา4ชามมาลองก่อนเนาะ จะเป็นเล็กน้ำเล็กแห้งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแล้วก็มีกากหมูเจียวเนี้ย25 บาทแล้วก็อันนี้เป็นแคบหมู18 บาทนะครับก๋วยเตี๋ยวเราสั่งมาทั้งหมดเนี่ยชามละ18 บาทหมดเลยน่าทานมากเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ อร่อยอะเล็กแห้งอร่อยมาก ยิ่งทานคู่กับกากหมูเจียวนะคือโคตรดีเลยอร่อยมาก กากหมูอร่อยมากครับ เรื่องเล็กน้ำนะครับ เรามาลองแคบหมูแคบหมูก็ชิ้นแบบ น่าทานมากเลยนี่ใหญ่เลย
Wow.
ไปครับเล็กน้ำครับผม แคบหมูดีดีมาก น้ำซุปก็อร่อยครับ ลองใหญ่น้ำต้มยำบ้างนะครับ ต้มยำเขา ครบรสเลย คือถ้าใครแบบแหวกจากก๋วยเตี๋ยวเรือมาครับต้มยำก็ได้อร่อยเหมือนกันอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครเห็นมีหลายสาขารอบๆอนุสาวรีย์เราเลือกมาสาขานี้ร้านใหญ่แอร์เย็นนั่งสบาย ทางร้านไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ยังมีของทอดให้ทานเล่นด้วย และยังมีขนมถ้วยลอดช่องเฉาก๊วย เครื่องดื่ม น่ากินไปหมดเลย
แต่ก๋วยเตี๋ยวพระนครนี่น่ารักอย่างนะเขาตะเกียบกับช้อนเขาใส่ถุงแล้วก็ซีลเรียบร้อยเป็นเซตน่ารักดีแล้วก็สะอาดด้วยนี่ชอบชอบชอบ โอ้น่ากินมากครับร้านนี้เดี๋ยวเราชิมเล็กแห้งกันก่อน และแห้งนี่เส้นนุ่มหนึบอร่อยเลยครับรสชาตินี่พอดีเลยนะ ไม่เผ็ดมากกลางๆอร่อยครับอร่อย มีแคบหมูเข้ากันมากเลย ชามต่อมานะครับเล็กน้ำนะครับ น้ำซุปเขาอร่อยนะน้ำตกเขาเข้มข้น นัวเลย ถ้าใครชอบ น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มๆร้านนี้โอเคเลยอร่อยมากครับ ลวกดีนะแล้วน้ำซุปต้มยำเนี่ยกลมกล่อมหวานนำเผ็ดกลางๆเปรี้ยวตามอร่อยมากอร่อยมากครับ ร้านนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะครับมีของอร่อยอีกหลายอย่างเลย
ของทอดเยอะ
ของทอดเยอะมากเลยแต่ว่าเราลองสั่งปอเปี๊ยะทอดมานะครับน่าทานมากแต่โอ้โหแต่มานี่
จานใหญ่มาก
จานใหญ่มากเกินความคาดหมายจานนี้79 บาทนะครับคุ้มๆเลยแบบอย่างเยอะเลยนะครับเรามาชิมปอเปี๊ยะทอดนะครับไส้แน่นๆเลย ปอเปี๊ยะแป้งบางกรอบไส้แน่นๆ แล้วหอมเผ็ดหอมนะ อร่อยอ่ะ น้ำซุปก็อร่อยครับอร่อยมาก กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเรือเลยกินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จกินปอเปี๊ยะต่ออร่อยมาก
กลับมาต่อแถวที่บ้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองกันต่อ สังเกตไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือนักท่องเที่ยวจีน มาต่อคิวกินร้านนี้เยอะมาก ร้านเป็นห้องแอร์ ลูกค้าแน่นร้านตลอด โปรพิเศษของร้านนี้ก็มีนะ อร่อยครบ 20 ชาม รับโค้กลิตรฟรี 1 ขวดไปเลยจ้า อ๋อ ลืมบอกไป บ้านก๋วยเตี๋ยวเรือทอง หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อันที่3นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองร้านนี้เราอยากจะกินตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าคิวเขายาวมากเราก็เลยไปกินป่ายักษ์แล้วก็กินพระนครนะครับอร่อยหมดเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือทองกันเราสั่งเล็กแห้งเล็กน้ำ แล้วก็ต้มยำนะครับบะหมี่น้ำต้มยำแล้วก็มีกากหมูเอ้ยแคบหมู
ของหวานมารอแล้วค่ะ
ทุก ของหวานเนี่ยผมโทษชุดนี้เขาขายเป็นเซตนะครับ45 บาท ส่วนก๋วยเตี๋ยวหรือว่าแคบหมูเนี่ยชามเล็กเนี่ย18 บาทหมดเลยนะครับน่าทานหมดเลยเดี๋ยวทานกันนะครับ อันนี้เข้มข้นนะครับ แล้วก็จะเผ็ดนิดนึงแต่ว่าอร่อย แล้วก็เส้นลวกดีมากเล็กนี่เหนียวนุ่มอร่อยมากครับเรามาชิมเล็กน้ำกันนะครับเดี๋ยวใส่กากหมูก่อนใส่แคบหมูก่อน นะครับเล็กน้ำครับผม เล็กน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย น้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยครับถ้าใครชอบแนวน้ำตกเข้มๆนะ ร้านเนี้ยใช่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือทองอร่อยมากครับ มีน้ำต้มยำนะครับชิมน้ำซุปก่อน นี่ต้มยำแบบอ่อนๆนะครับอร่อยดี หอมถั่วหอมพริกอร่อยดีครับเราปิดท้ายนะครับที่เดี๋ยวเรือทองด้วยขนมถ้วยนะครับ เขาขายเป็นเซตนะเซตละ45 บาท แป้งดีหอมใบเตยแล้วก็หน้ากะทิอร่อยมากครับ นะเป็นอันปิดท้ายที่ดีมากของการกินก๋วยเตี๋ยวเรือคือขนมถ้วย
เป็นไงคะตอนนี้อิ่มหรือยัง
โอ้หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมา3ร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านป่ายักษ์ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองนะ
ใช
บอกเลย่ว่าทั้ง3ร้านนี้อร่อยเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดแตกต่างนิดหน่อยนะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแต่ว่าส่วนผมเนี่ยถ้า
ใช่
แคบหมูเนี่ยผมชอบป่ายักษ์นะ ป่ายักษ์เนี่ยจะฟูกรอบแล้วก็ไม่ค่อยแข็งคือร้านอื่นก็ไม่แข็งนะครับแต่ว่าป่ายักษ์เหมือนจะมีมันมากกว่านะครับส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยผมว่าอร่อยหมดทุกร้านเลย
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบเลยแต่ผมว่า
ถ้าแซ่บสุดเนาะ
แต่ถ้าแซ่บสุดนะผมว่าพระนครไหม
เออ ใช
พระนค่รเนาะแล้วก็เรือทองแล้วก็ลองมาเป็นป่ายักษ์เนาะ
อ่าฮะ
ใช่ครับส่วนเตี๋ยวต้มยำก็ใกล้เคียงกันแต่ถ้าถามว่าชอบที่ไหนส่วนเราว่าพระนครเราว่าพระนครก็โอเคนะอร่อยด้วยนะแล้วก็พระนครเนี่ยก็มีปอเปี๊ยะที่แบบว่า
ชอบพระนครใช่
โอ้โหแบบ แบบว่าไงชิ้นใหญ่มาก
จานใหญ่ใช
ใหญ่มาก่แต่ว่าอร่อยนะกรอบนอกข้างในก็ไส้เต็มๆเลย โดยสรุปนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์เนี่ยทั้ง3ร้านเนี่ยเพื่อนๆอยากมาลองเนี่ยร้านไหนก็ได้นะครับอร่อยทุกร้านเลยแต่เป็นข้อสังเกตนึงว่าเรือทองจะคิวยาวสุดนะ
ใช่ใช่คนเยอะหน่อยต้องรอคิวหน่อย
ต้องรอคิวหน่อยเราก็เลยไปกินป่ายักษ์ก่อนกินพระนครเพื่อแบบให้อิ่มและสบายๆก็มายืนรอเรือทองต่อนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วอร่อยหมด นะครับผม
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้อิ่มแล้วกลับบ้านได้ บ๊ายบาย